สวัสดีครับ สมชายไร่แสนสุขนะครับวันนี้ เราก็มารับชมสวนแตงโม นะครับยามเช้านะครับ วันนี้ก็ตรงกับวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด เนาะวันนี้ นะครับ มารับชมสวนแตงโมรุ่นที่สาม นะครับ แตงโมได้ก็ประมาณ สี่สิบเก้าถึงห้าสิบ วันเนาะเราปลูกตั้งแต่วันที่ สิบสาม พฤศจิกายนนะครับ เราปลูกนะครับมาถึงวันนี้ก็วันที่ ยี่สิบสอง แล้ว ยี่สิบสอง ธันวาเนาะก็เบ็ดเสร็จก็น่าจะประมาณตั้งแต่เพาะเนาะตั้งแต่เพาะต้นกล้าเลยนะครับมาจนทุกมาจนถึงวันที่ ยี่สิบสอง นี้ก็น่าจะประมาณ สี่สิบเก้าถึงห้าสิบ วันเนาะ ก็ก็ประมาณเอาเนาะกะประมาณเอาประมาณนี้แหละนะครับ แล้วก็จำคร่าวๆเอาแล้วก็จำไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับ รับชมสวนแตงโมว่าเขาติดลูกดีแค่ไหนเนาะ เห็นครับแตงโมรุ่นนี้ก็มันก็ติดสองลูกเลยนะครับเห็นไหมสองลูกนะครับ มันแซงสองลูกเนาะแต่แต่แซงสองลูกนี้ลูกนี้ไม่รู้ว่าไม่แน่ใจว่าจะติดหรือเปล่าเนาะเพราะว่าสองลูกตัวนี้นะครับ แต่แต่ถ้าอุดมสมเขาลูกโตแล้วอุดมสมบูรณ์แล้วก็จะติดดีนะครับนี่ก็สองลูกนะครับ ครับแตงลูกนี่ก็กำลังจ่อลูกเต็มเลยเนาะ กำลังติดลูกเลยนะครับ อันไหนลูกใหญ่แล้วก็มีเนาะ แตงโม เห็นไหมครับ วันนี้ก็ลมหน่อยเนาะลม เห็นไหมครับแตงโมไอ้ ห้าสิบวันแตงโมก็ก็กับคานขึ้นเต็มแถวเลยนะครับ เต็มร่องเลย ถ้าเราเห็นยอดอุดอย่างนี้เราไม่ต้องไปกลัวตื่นเต้นเนาะไม่ว่ามันไม่ไม่อย่าไปอย่าไปคิดมากเนาะถ้าเป็นอย่างยอดอย่างนี้เนาะ ถ้ายอดเขาอุดอุดอย่างนี้น่ะไม่ใช่เพี้ยไฟเข้ายอดนะครับ เกิดจากที่เขา เขาได้ลูกแล้วนะครับแตงเขาได้ลูกแล้วเขาก็จะยอดอุด แตงเขาเรียกว่าแตงแก่เขาเริ่มจะเลี้ยงลูกเขานะครับ มันเลี้ยงลูกเขาปุ๊บมันก็จะยอดอุดอย่างนี้แล้วก็ทำให้ลูกแตงโมจะเลี้ยงลูกแตงโมให้โตเนาะไม่ใช่เพี้ยไฟไม่ต้องตื่นเต้นเพราะว่า พอแตงให้ลูกแล้วเขาก็จะยอดอุดอย่างนี้แหละครับ แต่ถ้าต้นไหนที่ยัง ให้ลูกยังไม่ให้ลูกเนาะเขาก็จะเดินไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะติดลูกนะครับพอติดลูกเสร็จปุ๊บยอดเขาก็อุดทันทีนะครับ สังเกตดูง่ายๆเนาะ นี่เครือนี้ เครือนี้ก็ให้ลูกแล้วเนาะนี่เครือนี้เราให้ลูกแล้วนี่ นะครับให้ลูกแล้วก็จะไล่มา ไม่ไล่มาเนาะยอดของเขาจะ เราดูยอดก่อนเนาะเราไม่เห็นยอดเลย ยอดจะตัวเนาะ เราหายอดไม่เจอถึงจะยอดนี้มันมันมันหักหักเนาะ ยอดนี้มันขาดก็เลยไม่เห็นก็เลยอุดไว้นะครับไม่มีนะครับ ยอดหักแล้วก็เลี้ยงลูกไปเลยนะครับเห็นไหมหลายลูกเนาะหลายต้นเนาะที่เขาให้ลูกแล้วเขาก็จะ ยอดอุดจดตันไปเนาะ แต่ไม่ต้องกลัวนะไม่ต้องตื่นเต้นไม่ไม่ใช่เพี้ยเพี้ยไฟเนาะอันนี้เป็นเรื่องปกติของแตงเนาะเป็นเรื่องธรรมชาติยอดของเขาจะอุดไปธรรมชาติเนาะ นะครับต้นแตงยังมีลูกเล็กเต็มเห็นไหมครับนี่ ในลูกโตงวดนี้ลูกโตไม่พร้อมกันนะออกไม่ค่อยพร้อมกันเท่าไหร่นะครับ ไหนมีลูกเล็กลูกใหญ่ออกไม่พร้อมกันเลยเห็นไหมครับ ลูกกำลังเล็กๆก็มีนะครับกำลังติดนะครับติดนะที่เห็นเนี่ยถ้าเขาเปล่งใสดิ้งดิ้งลูกนั้นเขาจะติดเนาะ ตอนไหนที่ว่าว่า มองมองเขาจะไม่ติดใช่ไหมครับนี่ เห็นไหมครับแตง กำลังติดเนาะ ตรงไหนก็ลูกใหญ่กว่านี้ก็มีเนาะ ลูกใหญ่เป็นกิโลก็มี ส่วนมากจะบนฝั่งนู้นเนี่ยนี่ฝั่งทางนี้เราเด็ดลูกทีหลังเนาะก็เลย จะลูกไม่ค่อยโตเท่าไหร่เนาะแต่ทางนู้นมันจะลูกโตฝั่งทางนู้นนะครับ แล้วเราเดินไปดูเห็นไหมครับก็ลูกขึ้นเป็นพวงๆเลยเนาะเห็นไหม เห็นไหมครับเป็นพวงเลยตรงนี้ก็ใช่ใกล้ๆกันตรงนี้เนาะลูกเยอะเนาะ ตรงนี้ก็ถือว่าแตงโมงามอยู่เนาะ ไม่ค่อยเป็นหวัดนิดหนึ่งเนาะ เป็นหวัด แล้วก็เดินลุยถึงสวนเลยลุยกลางสวนเลยนะครับ ครับลูกไหนก็ใหญ่แล้ว นะครับลูกใหญ่แล้วเห็นไหม แต่ขณะนี้เราก็เริ่มลองได้แล้วเนาะ เห็นไหมครับลูกต้นเครือไหนก็ก็สองลูกนะครับเห็นไหม เครือไหนก็ก็สองลูกเห็นไหมมีหลายไม่หลายหลายเครือนะที่ให้สองลูกนะครับ สังเกตแล้วลูกติดสมบูรณ์ไม่สมบูรณ์นี่ดูที่ลูกมันเนาะถ้าเขาเปล่งใสดิ้งดิ้งนี่ลูกเขาจะโตนะครับ มีหลายลูกนะครับมีหลายเครือเห็นไหมครับนี่เขาก็ติดเครือเดียวนะครับนี่ เห็นไหมครับอันนี้แต่เครือตรงนี้สงสัยจะ อาจจะโดนสลัดทิ้งก็ได้แต่เขาจะมาเอาลูกตรงนี้ลูกใหญ่ตัวนี้เนาะ ลูกไหนก็ใหญ่แล้วนะครับ แตงโมก็ได้สี่สิบเก้าห้าสิบวันนะครับ แตงโมมันก็ โตเร็วนะครับเป็นเป็นพืชที่โตเร็วนะครับพอติดลูกแค่นี้เผลอไปเดียวนะครับเขาก็จะลูกเป็นโตเอาโตเอาเลย โตเอาแป๊บเดียวนะครับ ขนาดวันนั้นผมไม่ได้เดินเข้าสวนนะผมเดินแป๊บเดียวเผลอแป๊บเดียวเห็นไหมครับนี่ ลูกนี้ก็เกือบกิโลแล้วนี่ลูกนี้กิโลแล้วนี่ นะครับ เขตของเราเนาะเป็นเส้นดินเยอะเราก็จะใช้วิธีการลองเนาะนี่เห็นไหมลูกกิโลแล้วนะครับนี่ ลูกไหนก็กิโลแล้วนะครับ ลูกไหนที่เขาไม่ติดไกลเขาติดใกล้ๆหน่อยเขาก็จะโตลูกไหนที่ติดไกลหน่อยเขาก็นานบางทีเราเด็ดลูกครั้งแรกทิ้งเนาะ มันก็จะ เราเด็ดลูกแรกทิ้งพอเราเด็ดลูกแรกทิ้งปุ๊บมันก็แล้วแต่เขาจะติดข้อไหนไม่แน่นอนเนาะบางทีก็ติดเร็วบางทีก็ติดช้าถ้าตัวไหนติดช้าหน่อยก็จะติดไปปลายๆนะครับ โอ้ตอนนี้มีมีเหี่ยวเขียวเกิดขึ้นแล้วเนาะ เดี๋ยวเรานับแถวก่อนหนึ่งสองสามสี่ เดี๋ยวเราก็จะเอา เอายามาเทเนาะ ป้องกันไม่ให้เขาไอ้ ลุกลามไปต้นอื่นเนาะเห็นไหม นี่ก็เป็นเขาเรียกว่าเหี่ยวเขียวแต่เราดูก่อนว่าเป็นหนูกัดหรือเหี่ยวเขียวเราต้องเช็คก่อนเนาะ ก็อื่นเราต้องเช็คดูก่อนบางทีมันก็มีหนูนะครับ บางทีหนูมากัดเอ่อ กัดต้นเนาะไม่แน่นอน ดูก่อนเป็นอะไร เหี่ยวเขียว สังเกตดูก่อนนะครับเนาะว่ามันเป็นเกิดจากอะไรนะครับบางทีก็เป็นหนูก็เป็นได้เนาะ ไม่ใช่ว่าจะเป็นไอ เหี่ยวเขียวเสมอไปนะครับ นี่เราเหี่ยวเขียว เออตัวนี้สงสัยเหี่ยวเขียวครับตัวนี้ เห็นไหมครับ เหี่ยวเขียว นะครับนี่ เหี่ยวเขียวนะครับนี่ไม่ใช่หนูนะครับ เห็นไหมครับนี่ ไม่มีรอยกัดเลยนะครับตัวนี้เราก็ไม่ได้มองให้ดูตัวนี้มีรอยกัดเลยเนาะเป็นเหี่ยวเขียว ตัวนี้คือไม่รอยเหี่ยวเขียวนะครับแต่แต่เราก็ แต่แปลงนี้เป็นไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะเป็นห่างๆเนาะก็แปลงใหม่นะครับนี่ไม่เคยปลูกเลยแต่ก็เกิดโรคเหี่ยวเขียวเนาะ บางทีบางปีมันก็เป็นกับฤดูกาลมันเนาะก็ไม่แน่เสมอไปนะครับ ไม่ใช่ว่าจะปลูกที่ เดิมๆจะเป็นเสมอไปปลูกที่ใหม่ก็เป็นนะครับ ยังไงก็ถ้าตัวนี้เราก็จะมียานะครับยาตัวนี้นะครับเป็นของตัวนี้เราก็จะใช้ ซูเปอร์เอ็กเนาะถ้าเป็นเขียวเราซูเปอร์เอ็กมาโรยบริเวณต้นมันหรือปูนขาวก็ได้เนาะมาโรยบริเวณต้นผสม กับยูเรียนิดหน่อยเนาะปูนขาวมาโรยอ้อมต้น ก็จะช่วยป้องกันไม่ให้มันลุกลามไปที่อื่นเนาะ อันนี้ก็มาดูตรงนี้อีกหน่อยเห็นไหม เห็นไหมครับแตงมันแตงมันลูกอุดมสมบูรณ์เห็นไหมครับมันก็จะโตพร้อมกันเลยนะครับ แซงเดียวนะเนี่ยสองลูกนะครับ วันนี้ก็ลมลมนะครับลม ก็แค่นี้นะครับเนาะมารับชมสวน ยำแตงโมได้ห้าสิบวันเนาะก็แค่นี้แหละครับยังไงก็ติดตามแปลงรุ่นที่สามของเราด้วยนะครับ